ตอบคำถาม 10 วิกับดร.หญิงติวสอบกพค่ะ เป็นข้อสอบจริงกพรอบ Paper and Pencil ปี 68 ที่สอบไปเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2568 รอบบ่ายค่ะ The police have forced the criminals blah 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 across the national border ตัวเลือกก็มี 1. Escape 2. Escapes เติม s 3. Escaped ed แล้วก็ 4. To escape ให้เวลาคิด 10 วินาทีค่ะ หมดเวลาค่ะ จุดสังเกตในการทำข้อสอบข้อนี้นะคะ ให้ดูที่คำกริยาของประโยคนะคะ ก็คือ have forced อยู่ในรูปของ present perfect tense have บวก verb ช่อง 3 ซึ่ง force verb ช่อง 3 มาจาก force F O R C E แปลว่าบังคับค่ะ ให้จำไว้เลยค่ะ force someone to do something หรือ force someone to บวก verb infinitive ก็คือ verb ไม่เปลี่ยนรูป เพราะฉะนั้นเราดูตัวเลือกนะคะ เป็นคำกริยาก็คือ escape แปลว่าหนีนะคะ เพราะฉะนั้นตอบข้อไหนดีคะ force someone ก็คือ force the criminals to do นะคะ เพราะฉะนั้นตอบอะไรคะ to verb infinitive to escape ข้อนี้จึงตอบข้อ 4 ค่ะ To do something something ก็คือ across the national border แปลโจทย์นะคะ The police ตำรวจ have forced ได้บังคับให้ the criminals อาชญากร to escape หนี across the national border ข้ามชายแดนประเทศ และถ้าใครอยากดูเฉลยข้อสอบจริงกพปี 68 เพิ่มอีก กดติดตามไว้เลยค่ะ ดร.หญิงติวสอบกพไม่มีพื้นฐานก็สอบผ่านได้